สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัย วันนี้สามนาทีกับฤาษีผสมครับ ฤาษีผสมข้างหน้านี้เขาเรียกว่าพัดยศนะฮะ สวยงามแบบนี้เลยครับผมฤาษีผสมเนี่ยเขาเปลี่ยนสีตามแสงซึ่งถ้าหากว่าตัวนี้นะครับพัดยศเนี่ยถ้าโดนแดดเยอะๆนะครับเขาจะเป็นสีเหลืองสวยงามเลยทีเดียวครับผมเนี่ยใครเห็นใครก็ชอบครับฤาษีผสมนะหลายคนบอกว่าวางพื้นได้อย่างเดียวครับที่จริงเนี่ยเขาก็เป็นไม้แขวนได้ด้วยนะครับเป็นพุ่มใหญ่แบบนี้คุณไปแขวนที่ไหนก็ได้ครับสวยงามเลยทีเดียว นะใส่กระถางก็ได้ลงดินก็ได้ครับวิธีการดูแลในช่วงหน้าฝนและหน้าหนาวนี้นะครับหน้าฝนเนี่ยถ้าหากว่า วางกลางแจ้งได้ไม่เป็นไรครับ แต่อย่าให้แดดเขาอย่าให้โคนนั้นโดนแดดในหลังฟ้าหลังฝนนะครับเนื่องจากว่ารากเขาจะขึ้นโคนพอรากขึ้นโคนนะให้เราครับผมหาแกบหาใบไม้หาอะไรครับมาปิดโคนไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ดินนั้นไป ไม่ให้แดดส่องถึงโคนนะครับไม่ต้องหนามากถ้าหนามากเนี่ยทำให้เป็นเชื้อราได้แต่ถ้าหากเราปิดโคนไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ แดดส่องถึงนั้นจะทำให้ไม้เรานั้นสวยไม้เรานั้นงามครับผมส่วนหน้าหนาวครับไม่มีปัญหาทั้งฟ้าทั้งฝน <laughs> สวยงามแน่นอนครับนี่คือความสวยงามของฤาษีผสมครับฤาษีผสมนะถ้าหากว่าเขากลับสีจะเป็นแบบนี้เลยครับความสวยความงามนี่คือพัดยศครับ ใครอยากได้พัดยศก็แอดตามนายหัวมหาชัยหรือไปที่เพจดอกไม้บ้านนายหัวได้เลยครับผมสวยงามแบบนี้เรามีแบ่งปันกันครับกับพัดยศแล้วก็การเปลี่ยนกระถางหรือลงดินนะครับให้เราเปลี่ยนได้เลยเพราะว่าน้องนั้นสวยน้องนั้นโตครับผม ความสวยความงามของพัดยศไม่ต้องบอกใครเลยครับนี่ฮะเรามีทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะเพื่อที่ให้ทุกคนนั้นไปปลูกกันครับผมไซส์เล็กแบบนี้ก็สี่สิบเก้าบาทครับพัดยศในถุงแบบนี้ความสวยความงามครับจะเป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยครับผมพัดยศเป็นทรงพุ่มได้ไม่ยากกับพัดยศนะ เพราะว่าเขานั้นแข็งแรงแล้วก็ทนนะครับพัดยศเนี่ยเขาเป็นใบใหญ่แบบนี้ก้านใหญ่ก้านโตเลยทีเดียวครับพัดยศ ดูกันใกล้ๆกับก้านแบบนี้เลยครับผมใครที่สนใจพัดยศนะไปปลูกได้เลยครับความสวยความงามของไม้ชนิดนี้ให้เห็นกันประมาณนี้เลยครับ ความสวยความงามวันนี้นายหัวต้องไปแล้วครับกดติดตามช่องนายหัวมหาชัยครับกับฤาษีผสมวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ